สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> มื้อนี้ยายพาดาสิพามาแกงเห็ดจ้ะพี่น้อง เนาะ ขั้นตอนแรกก็ล้างเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่พริกใส่บักขามลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกใส่มะขามลงไป แต่ยายพาดาก็ย่านมันเผ็ด ไว้แค่นี้ก่อน ก็ปรุงรสเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ปรุงรสตามใจชอบ ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง ใส่ปะน้ำปลาใส่เกลือลงไปจ้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าจ้าทุกคน ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ เนาะ ตอนสุดท้าย ใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายสูตรยายพาดาจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งเก็บมาเมื่อวานนี่แหละจ้าพี่น้อง เป็นยังไงจ้า แล้วก็คนโคเลโคเลโคเลเนาะพี่น้องเนาะ แกงเป็นดอกๆเลย แกงเห็ดเพิงจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งแหละแกงเป็นดอกๆจ้า นี่ยายบ่มีผักใส่พี่น้อง <coughs> ยายบ่มีผักอีหยังใส่เลยจ้า มีผักอะไรใส่เลย โคเล่โคเล่พี่น้องรอให้มันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ แกงง่ายๆสูตรยายพาดา สูตรครัวยายพาดาจ้าทุกคน ยายก็มีอัน ใส่ เออผักโหมกับผักอัน ผักสุกี้นี่ลงไปเพราะเป็น ผักเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สิได้แซ่บๆเพราะได้เป็นกระใส <laughs> มีผักโหม <coughs> ลวกผักโหมใส่ช่องฟิตไว้ ที่แรกว่าสิบ่ได้ใส่ผัก อืมก็ไปค้นหาเห็น ผัก บวบฝรั่งแล้วพี่น้อง ผักซูกินี่พี่น้อง เป็นไดพี่น้องหน้าตาเป็นตาแซ่บปะ รอให้มันเดือดเนาะค่ะ เห็ดนี่ต้มสุกแล้วพี่น้อง รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งพี่น้องจ้า พี่น้อง โคเล่โคเล่จ้าพี่น้อง เนาะ เป็นไดจ้าหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แกงเห็ด แกงเป็นหม้อเลยจ้า ไปทำการชิมดูซิ ทำการชิมดูซิ แกงเห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง มาซิมให้เบิ่งเลยจ้า อืม แซ่บมากเลย แกงเห็ดผึ้งหวานหวานพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งขาเหลืองเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ฟดอุกอุกได้ที่เลยจ้าพี่น้อง ฟดอุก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 คืออุกอุกนี่ก็คือฟดเดือดละจ้าเดือดได้ที่แล้วจ้า ถ้ามีคนไทยเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็สิฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะคำว่าเดือดฟดอุกอุกนี่ก็คือว่าเดือดเดือดจัดละพี่น้อง ยายใส่ผักโขมพร้อมผักโขมลวกใส่ช่องฟิตไปเนาะพี่น้องเนาะผมเก็บมาจากสวน อันนี้บวบฝรั่งก็เก็บมาจากสวนค่ะสุกี้นี่นั่นแหละจ้ะพี่น้องสุกี้นี่เนาะ สุกี้นี่เนาะพี่น้องนี่มา ใส่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย แซ่บมากพี่น้อง ตัดเผ็ดน้ำค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่พริกแห้งจ้ะมื้อนี้ เนาะขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องชิมแซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแล้วล่ะขั้นตอนสุดท้ายเฮากะ <coughs> ยายใส่บักขามพร้อม ยายเอาบักพริกออกก่อนพี่น้องมันรู้สึก มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดน้ำหลายกะสิ สดบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ยังใส่ผักอีตูจ้ะพี่น้อง ใส่ผักอีตูแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าทุกคน อืม ใส่ผักอีตูผักอีตูนี่ก็ใส่ช่องฟิตไว้พี่น้อง ใส่ผักอีตูหลายๆผักอีตูฟึบลงไปผักอีตูย้ายพระดามุน <laughs> มันกรอบจ้ะพี่น้อง มันกรอบเนาะ ล้างมือจากหน่อยก่อน มันกรอบจ้ะพี่น้อง นี่ แกงเห็ดผึ้ง กับพร้อมเสิร์ฟเราจ้าทุกคนใส่ผักอีตูหอมหอม หอมมาก แซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาที่นี่มากินข้าวแลงนำกัน แกงเห็ดอืมอ้วรั่วอยู่พี่น้องเลยเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะติดตามตอนต่อไปตอนเสิร์ฟนะคะทุกคนมากินข้าวแลงนำกันจ้า